สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องปองปายมาพบกับดิฉัน Kristina Go on นะคะแอดมินเจ้าของช่องนะคะ สำหรับคลิปนี้พามาเบิงต้นคูนงามๆนะคะเนาะ ต้นราชพฤกษ์นะคะต้นไม้ของพระราชา หรือ เรียกอย่างหนึ่งคือว่าต้นไม้ประจำชาติไทยนะคะเนาะ ต้นคูนราชพฤกษ์นะคะ มีประโยชน์หลายอย่างนะคะเนาะคำคุ้นๆ ช่องามเลยค่ะ
มันห่างต้นนี่ต้นพุ่น อยู่ทุกปีงานกว่านี้ปีกายนี่ยังอยู่ปีกายนี่มันบ่ได้
มันเป็นเจ้าฮ้อนหรือเปล่าเจ้าฮ้อนงาหรือเปล่า
กะฮ้อนตัวเนาะ
มันก็เลยห่างๆหรือเปล่า
ปีกายนี่บ่ทันได้ฮ้อนเด้อ
โอ้มันบ้านข่อยว่ามันพวงยาวงามดีไหม มันก็ห่างอยู่แต่ว่ามันออกกันเต็มนั่นแหละ มันหั่นงาน้ำมันละ หั่นงาออกน้ำเนี่ยมันต้นหน่วยเก่ามันก็ทันได้เบิด ต้นนั้นอัน คือบ่หลายวะ ต้นนั้นพวงบ่ยาวบ่ฮึ ดอกคูณต้นดอกคูณเนาะ ดอกคูณเสียงแคน เลี้ยงเออเฮ้อคือดอกคูณนี่เพิ่นว่า งามดีแล้วเนาะ กำลังออกดอก พวงมันยาวดีนะ ลำต้นนะคะใช้เป็น เสาบ้านก็ได้นะคะเพื่อค้ำคูณเป็นเสา นะเสาหลักเมืองหรือว่า อะไรนะที่ว่าสมัยนักรบอ่ะ เขาเรียกอะไรนะเอาไว้ใช้ทำ ค้ำคูณ ค้ำบ้านค้ำเมือง แกนคูนก็ไปถ่าไปผู้เฒ่าเคี่ยวหมากนะพี่น้องเนาะ <laughs> โอ้ นี่ต้นหนึ่งนะคะต้นนี้ดอกบ่หลายปานใด ต้นใหญ่ค่ะก็เด้อค่ะ บ่ให้กิ่งขึ้นสูงเอากิ่งลงมาเฮ็ดฟืนเนาะค่ะเนาะ ศาลาเสริมเย็นเป็นโฮมใหม่ ศาลาเสริมเย็น กำลังออกดอกหลายเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เก็บภาพสวยๆมาฝากนะคะ ใบคูณก็มีประโยชน์นะคะสำหรับพิธีมงคลต่างๆนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ